สวัสดีค่ะ ตามแม่มานะคะ วันนี้เรามีอีกทริปหนึ่งเกิดขึ้นและชื่อทริปว่าพาแม่ไปแก้บน <laughs> คือเรื่องของเรื่องก็คือเมื่อประมาณปีกว่าๆเกือบ2 ปีที่แล้วเนี่ย แม่มีโอกาสไปเขาใหญ่ใช่ไหมแล้วก็ไปบนกับสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ แห่งหนึ่งไว้เดี๋ยวขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเนาะเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะกระทบกระเทือนกับสถานที่ได้เพราะเขาไม่ได้เป็นสถานที่เปิดภายใน1 ปีที่ขอไว้ก็คือประสบผลสำเร็จแล้วนะวันนี้เราก็เลยจะต้อง กลับไปแก้บนตามคำสัญญาของเราแล้วก็เลยถือโอกาสพาสองแสบนะคะ ไปเที่ยวด้วยก็เลยไปพักผ่อนที่เขาใหญ่ด้วยคือครั้งนี้ครั้งที่3ของวินวินแล้วก็เป็นครั้งแรกของลลินเราจะพามาดูกันนะคะว่าลิงเราอยู่ไหน นี่ เป็นช่วงเวลาสงบสงบของครอบครัวเราอีกหนึ่งอยู่ไหน แหวบ ตอนนี้เราอยู่กันที่มวกเหล็กแล้ว ซึ่งวันนี้ใช้เวลาเดินทางนานมากเพราะว่ารถติดตลอดทางเลยเกิดอุบัติเหตุค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้ถึงที่พักแล้วเราจะพาไปดูที่พักกันว่าวันนี้เราพักที่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวเที่ยงหรือข้าวบ่ายนี่แหละเดี๋ยวจะกินกันที่ครัวเขาใหญ่นะคะเราเคยกินแล้วแล้วก็รสชาติประทับใจเดี๋ยวเราจะไปย้ำกันอีกรอบก่อนที่จะแก้บนเข้าโรงแรมนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าโรงแรมที่เราเลือกวันนี้เป็นยังไง ดีไหมโดนไหม ตามแม่มา
พี่หิวข้าวหรือยังครับ
อยู่แล้ว
หิวแล้วเดี๋ยวพี่วินไปว่ายน้ำไหม
ไป
ถ้างั้นต้องทานข้าวเยอะๆหรือเปล่า
ว่ายน้ำแล้วก็จมน้ำอ่ะ
ใช่ถ้าเกิดไม่มีแรงนะ
แล้วก็เหนื่อยแล้วก็ จมน้ำลงไปตายเลยอ่ะ
ใช่กลินมัมมัมไหมคะ มัมมัมใช่ค่ะ
ตะกี้เราไปแก้บนกันมาแล้วนะคะ mission ของทริปนี้คือ complete เรียบร้อยไปแก้บนกันมาอย่างทุลักทุเลนิดนึง ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันที่ครัวเขาใหญ่นะคะ กำลังรับประทานอาหารมื้อบ่ายค่ะ <laughs> มื้อบ่ายแล้วแต่ว่าโอเคเพราะเด็กตื่นพอดีตอนนี้ เดี๋ยวอาหารเรามาอย่างและเราสั่งประมาณ2 3 4 5อย่างได้ นะ แล้วก็ตอนนี้มีเด็กหิวโหยอยู่1คนเรากำลังป้อนเด็กหิวโหย1คนแล้วก็จะมีลิงที่กำลังหิวโหยอีก1ตัวนะคะ
อ๋อมาเล่น เอา
Everything is yummy นะคะสำหรับลาลิน วันนี้เรามีปลาทับทิมทอดกระเทียม
ดูน้องทำจับเองเลยวิน
ตำปูปลาร้า ปลาหมึกแดดเดียว
ไม่จับแบบ
ทอดกรอบแล้วก็พะแนงเนื้อนะคะอันนี้เกลี้ยงค่ะ
แบบนี้
ถือว่า
ทำแล้ววิน
ไม่ผิดหวังเช่นเคยนะคะสำหรับครัวเขาใหญ่
นี่ อาสามเลย
หลังจากนี้ก็คือสถานที่ถัดไปก็คือจะเป็นโรงแรมแล้วนะคะ
ยังเลยยังเลย ไม่เห็นรปภสักคนเลย แล้ว สวัสดีครับจองห้องใช่ครับเช็คอินครับ ครับ
ค่ะ นี่มาเร็วขึ้นรถกัน
นี่จะไล่ขึ้นรถข้างหลัง
น้องวินขึ้นได้ไหมเนี่ย
ได้
นี่เดี๋ยวจะมีพี่พาพวกเราไปที่ห้องพักนะคะอันนี้เราได้เช็คอินเรียบร้อยแล้ว มาแล้วค่ะ
ได้ดีนะพี่วิน
ให้เร็วมากอะขับรถนี้
ไปพี่วิน ห้ามปล่อยมือเด็ดขาดนะครับ
แม่ทำไมเร็วมากอะ ทำไมอะครับ ให้เร็วมากครับ
ไปเร็วมากห้ามปล่อยมือเด็ดขาดนะลูกไปค่ะ
เต็ง
ไปกันเลยนี่อุ้ย หมวกก็จะ
เราเชื่อ
ไปเลย
ก็ผมว่าด้านนี้เลยครับ ตรงนี้สามารถนั่งเล่นได้เลย
อ๋อ
ได้ครับ
ก็จะมีกระต่ายแบบด้านนี้ข้างบน
ครับ
ไม่เห็นน้องอะไรกับ
ครับ
แล้วก็จะมีทางตัดขึ้นไปครับสระว่ายน้ำส่วนห้อง
น้องวินวินล่ะ
ไม่ใช่
อาหารนะครับตรงนี้สามารถเดินตัดขึ้นไป
อ่ะขอ
ให้นะคะให้
ได้เลยครับ
เดินตัดทางนี้เหรอครับ
เห็น น้องอะไรกับ
ใช่ครับประมาณ50 เมตรครับเดินตัด
น้อง
หมวกของลูกเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
แล้วบอกอะไรของ แล้วของลูกครับ
ห้อง221ไปเลยพี่วิน
นี่เลยนี่
ห้อง 221นะคะ
นี่สองสอง
แสดง
ไหนมองกล้องก็ดีเลยไม่ติด
โอ้พี่อาบน้ำตรงนี้ด้วย
<laughs> แทนแทน
พี่อาบตรงแบบนั้นดีกว่า
อันนี้เป็นห้อง Deluxe Plus นะคะที่เราจองมาชื่อว่าห้อง Deluxe Plus กว้างขวางทีเดียว ถ้าจำไม่ผิดก็คือ36ตารางเมตรตอนนี้เรากำลังมีนักสำรวจนะคะ
อะไรเนี่ยไม่ออกเลย ปิดเลยเนี่ยค่ะแม่เอาไม่ออกเลยอะครับ
นี่ค่ะห้องข้างล่าง
นี่เปิดแล้วเธออยู่ตรงนี้ได้ยังไงเดี๋ยวเขาเห็นระบบก่อน
ก็ใช่สิแล้วจะอาบกันยังไงเนี่ย
เห็นจูจูกัน
ห้องสบายไหมลูก
สบาย
ห้องสบายไหม
เมื่อเราจะนั่งนอนตรงนี้ดีกว่า
ลูกนอนในนี้เลยนะคืนนี้นะ
โอเค
โอเคไหม
โอเค
ได้เลยนอนในนี้เลยนะ
ห้องก็กว้างนะห้องกว้างกว้างกว่าที่คิดเลย36 ตารางเมตรวันนี้เราก็จะรีวิวกันแบบ Family Family หน่อยนะอันนี้เป็นอ่าง นี่มีประตูนะ ชวบอ๋อมันเป็นห้องที่เชื่อมต่อกันได้ด้วย
ห้ามเปิดห้ามเปิด
เพราะว่าทำไมเขาต้องเข้าไปในห้องนี้ได้ด้วยอ่ะ
เวลามีเรานอนห้องนี้แล้วก็สมมติว่าเราพาคุณย่ามาด้วยคุณย่านอนห้องนู้นเราก็ได้เดินถึงกันโดยไม่ต้องออกไปข้างนอกนะลูกไม่ต้องออกประตูหน้าไปข้างนอก
เอาดูนะ
ประตูข้างหลังลูกอะครับไม่ต้องออกไปข้างนอกไงแล้วก็เดินเข้าไปทะลุห้องกันได้เลย
ทำไม
เวลาจองมาพร้อมกันสองห้องติดกันอย่างเงี้ย
โอเค อันนี้เป็นที่เก็บอุปกรณ์เสื้อผ้าต่างๆ
ให้เปิด
เราเดี๋ยวเราก็จะขนมาเก็บตรงนี้มีร่มให้2คัน ชุดอาบน้ำ แล้วก็ นี่คือระเบียงเป็นการ์เด้นวิว พี่ลินมาดูสิ มีสนามเด็กเล่นด้วย ลลินมาเร็ว
ไหนอ่ะ
นู่นตรงนู้นนี่นะคะ การ์เด้นวิว
ไหนอ่ะ
ก็ไม่ค่อย
อ๋อ
วิวกว้างขวาง เขาบอกว่าโรงแรมนี้กว้าง แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเดินสำรวจกัน
พ่อโอ้โหสูงมากเสียวอ่ะ
บน
เออลงมา
เสียว
มีความเก๋ก็คือมีพัดลมให้ด้วย เดี๋ยวลลินน่าจะชอบเราจะเปิดพัดลมสะกดเด็กกัน ตรงนี้นะคะมินิบาร์ ทานฟรีหมดนะคะ พนักงานแจ้งไว้ แล้วก็ในตู้เย็นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเปิดให้ดู มีของโปรดเด็กนะคะ <laughs> ก็คือน้ำอัดลม แล้วก็น้ำให้2ขวด
อืม
แต่ก็ทานฟรีหมดมินิบาร์
อืม
เลิศอยู่
แก้วนี้ให้ทำไมอะในเมื่อมันไม่มีไวน์ให้กินนะ
ก็เวลาเอาไวน์มาก็จะได้กินไง
อ๋อ
อันนี้อะไร Energy Ball คืออะไรไม่รู้
ที่
เอ็มพี
อ้าวปิดเลยปิดก่อนปิดก่อน
โอเค
มา
อันนี้ก็คือ ความเก๋ก็คือมีประตูบานเดียวใช้ร่วมกันระหว่างห้องอาบน้ำ
ข้างหน้าไหนอะคะ
และ ห้
ข้างหน้าไหนอะคะ
องสุขาหรือห้องอึอะนะคะนี่
ข้างหน้าไหนคะ
อ๋อ อ๋อใช้ได้อ้าวแล้วจะเออยังไงเนี่ยถ้าเกิดคนหนึ่งอาบน้ำ
ก็ใช้ก็ต้องเลือกไงว่า ใครจะใช้แล้วก็
<laughs> อ้าว
แนะนำว่า
อ้าวแล้วมันไม่ห้องเหรอมันไม่เปียกห้องเหรอ
คือ เวลาเขามีไอ้นี่ไงที่ระบายตรงนี้นี่เขามีที่ระบายอยู่ระบายน้ำ
อ๋อ
ก็คือจะต้องเป็นคนที่สนิทกันพอสมควรนะถ้าจะมาพักด้วยกันอย่างนี้ได้
แล้วมันไม่มีขั้นบันไดเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ย
ไม่มี
น้ำก็ไปตรงนี้ดิ
ก็คงไม่ได้อาบจริงจังขนาดสาดน้ำสงกรานต์มั้งพ่อ
อ๋อ
เป็นจบการรีวิวห้องคร่าวๆแค่นี้นะคะแล้วก็เราขออนุญาตพาเด็กไปล้างอึก่อน
คอหักขาหักใช่ไหมคะ
เดี๋ยวถัดไปเราจะพาไปดู
ขาหักใช่ไหมคะคอหักขาหักแขนหักอ่ะ
โซนอื่นๆของโรงแรมกัน
แขนหักใช่ไหมครับ
บ๊ายบาย
ใช่ครับ
นี่
เป็นอะไร
เป็น ลูกน้อง
ไปเราเรียนมาล้างอึ
ไปเออ
กี้ถ่ายรูปที่ห้องเสร็จแล้วเก็บของเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวจะเดินสำรวจรอบโรงแรมกันแหละว่ามีอะไรให้เราทำบ้าง
ไม่นานเลยเนี่ย ไหนอะพ่อเห็นมีจากว่ายน้ำเลย
ทางซ้าย
ทางซ้ายเหรอ
เราไปดูทางนี้ทางขวากันดีกว่า มีตัวอะไรยืนอยู่ด้วยหนู
ไม่มีเห็นมีเลย ทางขวาเหรอ ตัวได้ ถึงด้วย
ต้องโชว์บัตรไหม
เราก็จะทำ
นี่คืออะไรอ่ะอ๋อ
ค่ะคุณลูกค้าจะเล่นปีนหน้าผาก็ได้ค่ะหรือจะเลือกให้อาหารน้อง
ใช่ครับ ให้อาหารดีกว่า
อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ
ครับให้อาหารดีกว่า
จะเป็นอาหารน้องอัลปาก้าหรือน้องกระต่ายก็ได้ค่ะ
อันปาก้าครับ
โอเคค่ะเชิญ
มา
มาแล้วอ่ะพี่งูเขาไม่สนใจ
ครับ ตัวอะไรเนี่ย
นะ
นี่ไง
แม่
ได้ค่ะ
ห้ามจับคนมันอ่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าอะไร
แต่มันจะเตะเอาอ่ะลูก
จับได้หรือเปล่า อุ้ยดารินชอบเหรอคะ <laughs> รินชอบเหรอคะ
อันนี้น้องบราวนี่ค่ะ
เร็ว เร็ว เรียกพี่เร็วถือแล้วลูก
พี่วิน
ถืออาหารถือ
นี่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 
ห้ามจับก้นห้ามจับก้นห้ามจับก้น
พี่วิน มันเตะก้นเลยนะ
ห้ามจับก้นค่ะเดี๋ยว
ไหน
น้องเตะเลยนะ
น้องดีด เดี๋ยวเขาดีด
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพี่วิน เอาพี่วินถือเลยถือทั้งกล่องเลยครับถือเฉยๆถือเฉยๆถือเฉยๆ
ถือ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ถือกับแม่นี่
อู้ อู้เดี๋ยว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 หิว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 พี่วินมาเร็ว โอ้ยโอ้ย แล้วลินถือไหมลูก
เขาบอกจริงเหรอมีโกโก้บราวนี่แล้วก็อะไรอีกนะ
ชีสเค้ก
ชีสใช่เหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จับมันซิเหรอได้มา
วินลองจับดิลูก
พี่ชื่ออะไรนะ
เห็นไหมดินี่นี่นี่หุ่นนิ่มมากเลยวิน
ชื่ออะไรนะ
นิ่มมากเลยลูก
จับสิห้ามจับก้นนะมาจับตรงนี้ลูกมาจับตรงคอเนี่ยจับตรงตัวเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย นิ่มจังเลยอ่ะ ดูดิ
น่ารักไหมลูก
น่ารัก
น่ารักเนาะ
แล้วทำไมมีที่กันตรงหูเนี่ย
ที่กันตรงหู
ติดแท็ก
เป
เป็น
เพราะว่าอะไรครับ
็นชื่อเขาติดชื่อไว้ลูกเขาติดชื่อของพี่ไว้
เนี่ย
คุณพี่เขาติดไว้เนี่ยจะได้รู้ไงว่าพี่ชื่ออะไรตัวไหนชื่ออะไร
เดี๋ยว
อ๋อน้องอยากจับอยากจับ นี่อยากจับค่ะ ยินจับเลยค่ะจับเลยค่ะ
ลินจับแล้วต้องล้างมือด้วยนะ
ทำไม
จับเลยค่ะ
จับเลยลูก
จับเลยจับเลยแม่ดึงอย่าดึง
เพราะว่าอะไร
ฮะเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าอะไรอะไรอ่ะ
เพราะว่าอะไรเธอห้ามดึงอ่ะ
อ๋อพี่เจ็บไงเจ็บ
ไหนขอดูหน่อยว่านิ่มไหม
ถ่ายรูปให้หน่อยชีพ่อ
โอ้โหนิ่มมาก
ได้
นิ่ม
นิ่มนะ
อันนี้กิจกรรม บ๊ายบาย <laughs> กิจกรรมอัลปาก้าจบไปแล้ว
มีปีนผาด้วยนะ
มีปีนผาด้วย แต่ว่า เราคงไม่เหมาะเนาะ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวให้ดู เห็นไหมคะ ตึกด้านหลังจะเป็นตึกที่เราพัก น่าจะเป็นโซน B นะ ถ้าจำไม่ผิดตอนที่ พี่พนักงานบอก ห้องเราก็อยู่ชั้น 3 นะคะ ติดกับโซนที่เลี้ยงพวกอัลปาก้ากระต่ายอะไร นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ ไป เราไปดูโซนต่อไปกัน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โซน Infinity Pool นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นข้างหลังก็จะเป็นห้องอาหาร แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็น บาร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปแบบ signature เลย ใครมาก็ต้องถ่ายมุมนี้เนาะ มีเรานั่งอยู่บนคล้ายๆเป็นโซฟา แล้วก็ นี่ เดี๋ยวชิมก่อน ชิมให้ก่อน อร่อยไหม สดชื่นค่ะ เป็น Sex on the Beach นะคะ วิวดีมากๆเลยอ่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ประมาณ 5 โมงก็มีแบบเด็กๆมาเล่นน้ำกันเต็มเลย คือตอบโจทย์ครอบครัวมากๆ เยี่ยม ลลินให้ผ่านค่ะ ลลินให้ผ่านค่ะ ใช่ค่ะ
อลินไม่ได้เล่นเหรอลูก
ลลินได้เล่นค่ะ เดี๋ยวลลินเปลี่ยนชุดแล้วค่ะ
อยากไปแล้วเหรอลูก นู่นพี่มาแล้ว
สนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะ
สนุกไหมคะ
ดูแล้วกันเอาสนุกไหม
สนุกไหมคะ โอ้โห เมื่อกี้จะหลับอยู่นะคะ เมื่อกี้อะค่ะ
โอ
คุณนะคะโอ้ยคุณนะคะ
้ย
ใจเย็นนะคะคุณ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเขาสนุกสนานกันมากเลยนะคะ นู่นนู่นนู่นพ่อก็ไปกับลลินแล้วนู่นนู่นนู่นพี่วินก็ไปสนุกสนานอยู่กับเพื่อนบ้านอื่นนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังนั่งอยู่ ในคอกเหมือนเดิม คอกของเรานะคะ ซึ่ง นี่เมื่อกี้มีสั่งค็อกเทลมากับตอนนี้มีข้าวผัด สำหรับลลินนะ ขอบอกความประทับใจนะ คือที่นี่ มันตอบโจทย์สำหรับคนที่มาเป็นแบบครอบครัวมากๆ หรือจะเป็นคู่รักก็ตอบโจทย์นะ เพราะว่าแบบ มันมีครบหลายๆฟังก์ชันน่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบสัตว์ให้เด็กเล่น วิวถ่ายรูปที่เป็นคาเฟ่เป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วดูสระว่ายน้ำดิ คือดีอะ ดีดีดีมาก เห็นไหม ข้างหลังเป็นภูเขา สวยมาก ดูสิ เห็นปะ เห็นไหมคะ สวยอะ กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ เมื่อกี้จากที่ไปเฝ้าหนุ่มๆเขา ว่ายน้ำกันในสระ เรามาดูกันว่าตอนนี้แต่ละคนกำลังทำอะไรอยู่ในห้องของเรานะคะ มาดูชีวิตติดอ่าง
ตัวขาดตัวขาด
หนึ่ง
คุณแม่ถ่ายอยู่
นี่นะคะ มีความสุขไหมคะ
นะมีทำเป็นน้ำจุ่ม
น้ำจม
ลูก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 จุ่ม
จม มีคนเรียกร้อง มีคนเรียกร้อง มีคนเรียกร้อง
ดูลูกก่อน
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋น้องลลินค่ะ
เพลงอะไรดี
จ้าเอ๋น้องลลินค่ะ ค่ะ เป็นไงคะ สนุกไหมคะ
เจียวไข่
สนุกไหมคะ ได้เล่นน้ำด้วย ที่นี่เราสามารถที่จะ request ขอ baby cot ได้นะคะ มีความสุขมากค่ะ มีความสุข ทุกคนมีความสุขมาก
ไม่สนใจ ฉันมี
เอาดีเจดีเจ
โลกส่วนตัวไม่
ดีเจต่อ
มีสำหรับเรานะคะ ลืมรีวิวไปว่าถ้าแบบขี้อายอย่างเงี้ยเขาก็มีม่านนะ ม่านสามารถแบบลากกั้นไปได้ตรงนี้กั้นปิดเป็นแบบโซนห้องน้ำโซนเปียกไป โอเคเดี๋ยวพาวันนี้เดี๋ยวจะพามนุษย์จิ๋วเข้านอนก่อน Good night ค่ะ Good night ค่ะ Good night ค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
นั่นลูกนกครับ แล้วมันลูกนก
ใครเป็นลูกนกนลินขา
ไม่ครับมันมาใหม่
นลินขา นลินขา เย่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 
ให้หน่อยค่ะ
<laughs> พวกนี้เรื่องเยอะจริงๆเลย โอเค
ค่ะชาวดิ้งจ้ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นเช้าวันที่2ที่เขาใหญ่นะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 7:30 เดี๋ยวเรากำลังจะไปรับประทานอาหารเช้ากัน เมื่อคืนนะ หลับสบายมาก แต่พ่อบอกว่าพ่อนอนไม่ค่อยหลับ
กลัวลูกตกเตียง
กลัวลูกตกเตียงไปเดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารเช้าเราจะ น่ากินขนาดไหน ใจเย็นนะคะ แล้วก็มีกาแฟร้อน ไข่ดาว2ฟอง ไข่คน แล้วเด็กคนนี้ก็กินติ่มซำกับข้าวสวยนะคะ
แกงจืดก็มี
อันนี้เราก็ได้กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาตักตวงความสุขก่อนจะกลับบ้านของเฮียเนาะ กำลังเล่นน้ำอยู่ในสระเด็ก สระเด็กก็ใหญ่ใช้ได้เลยนะ นี่เป็นวิวสระน้ำนะคะ แม่ให้9ละกันที่นี่ เพราะว่า activity ครบดีสถานที่กว้างขวาง แล้วก็ เควินเขาได้เล่นน้ำแบบเยอะอะ นู่นๆๆตรงนู้นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ตรงนู้นจะเป็นหน้าผาจำลองเอาไว้ปีนนะคะ
ข้างหลังเราก็เป็นห้องอาหาร เห็นไหมคะ
จระเข้มา
ข้างหลังเราก็เป็นห้องอาหาร แล้วก็
จระเข้มาหลบก่อนเร็ว
เดินต่อไปก็นี่ข้างหลังแม่จะเป็นล็อบบี้เมื่อวานนี่ โถงที่เดินไปล็อบบี้ พาไปดู นี่ค่ะล็อบบี้ ตึ๊ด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  ตึ๊ด ตรงนี้ก็เป็นห้อง รับรองแขกนะคะ โรงแรมค่อนข้างใหญ่เป็นอีกหนึ่งที่พักดีๆของ เครือดุสิต
เอิ้นค่ะหมดยังคะ When love comes in, oh la la la. Love comes in, oh la la la.